สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้นะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเรานะคะก็สามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก FC กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ2คู่ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้ก็แตกเต็มคาราเบลกันเลยทั้ง2คู่คู่แรกนะอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลสกอร์จบลงเวสต์แฮมนะคะก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านไบรตันไปที่1-1 ก็เฮรับสับกันไปค่ะสำหรับคู่แรกคู่ที่2อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้นะคะก็เป็นทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปถึง2-0 เท่ากับว่า2คู่ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกก็สามารถนะคะเฮดังรั่นกันเลยทีเดียวค่ะส่วนนะคะอันนี้อีกช่องทางหนึ่งอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อค่ะ2คู่ที่เมื่อวานนี้นะคะอิงดาวจัดขอกลับขอไป3คู่ที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้นะคะทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อนะเข้าไป1ไม่ใช่เสียไป1เข้าไป2ก็ยังสามารถไปต่อกันได้นะคะมันไม่กระพริบไงก็เลยตื่นเต้นหน่อยนะคะ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคเนาะทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อนะคะเมื่อวานนี้จัดให้ไว้3คู่เข้าไป2เสียแค่1เท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะเรานะคะไปดูกันเลยดีกว่าว่า2คู่ที่อิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 อิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้เป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำนะคะวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง2คู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันพบกับทางด้านเชลซีคู่นี้เตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับทางด้านวูฟแฮมตันนะคู่นี้นะคะก็เตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิตินะคะของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเอเวอร์ตันค่ะอยู่ในอันดับที่16ของตารางจะเปิดสนามตรงการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีที่อยู่ในอันดับที่2ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามกูดิสันพาร์คนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมา5นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่16เดือนที่4ปี2024นะคะเกมนี้นะ เป็นทางด้านเชลซีนะคะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปถึง 6-0 แต่ต้องบอกว่าเล่นในบ้านของเชลซีก็เลยโดนถล่มเละกันเลยทีเดียวค่ะของทางด้านนะคะเอเวอร์ตันนะส่วนนะคะผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทรงๆไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลย 5 นัดนะเป็นการชนะไป 2 แล้วก็เสมอไป 3 นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านวูฟแฮมตันมาถึง 4-0 กันด้วยค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเชลซีค่ะผลงานโดยภาพรวมนะคะก็ต้องบอกว่าฟอร์มในช่วงหลังค่อนข้างที่จะฮอตอยู่พอสมควรค่ะเพราะว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยชนะไป 4 เสมอไป 1 4 นัดล่าสุดเสมอรวดทั้ง 4 นัดด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันมาในระบบ 4-4-1-1 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้เป็นทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเชลซีค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา1ลูกลบ10น้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคา1ลูกลบ5ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.64 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.52 นี่เลยแต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นดิไปที่เรทราคา 1.64 แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเชลซีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะอย่างเอเวอร์ตันนะคะเรทราคาน้ำนะณตอนนี้นะคะที่เขาเปิดมาเขาก็เปิดที่เรทราคา 4.45 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 5.10 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างนะที่จะนะคะไหลลงมาที่เรทราคา 4.45 แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะคะที่เขาเปิดมาที่เรทราคา 3.76 ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.98 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 3.76 แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทั้ง2ทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับคู่แรกค่ะ อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาที่ค่อนข้างที่จะเปิดมานะคะ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะทางด้านเชลซีนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะเปิดเรทราคามาที่ลูกควบลูกครึ่ง1ลูกหรือลูกครึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที ทางด้านเชลซีจะชนะแต่จะชนะไม่เกินแต้มต่อยังไงเกมนี้ถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกเชียร์อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้ค่ะอิงดาวนะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างเลสเตอร์นะคะพบกับทางด้านนะคะวูฟแฮมตันเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมนี้นะคะที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเลสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่7ของตาราง กลับเข้าไป17ของตารางเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันที่อยู่ในอันดับที่19ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนาม King Power Stadium นะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา5นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่สามารถนะคะเก็บชัยชนะได้เยอะกว่าถึง3นัดเสมอไป1และก็แพ้ไป1นัดด้วยกันค่ะส่วนนะคะฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้ง2ทีมนี้นะคะถ้าดูจากผลงานแล้วนะคะก็ถือว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้เพราะว่า5นัดหลังสุดกับเกมในบ้านชนะแค่2เสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง2นัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านไบรตันมาที่2-2กันด้วยส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันค่ะผลงานนะคะโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดี เพราะว่า5นัดหลังสุดนะคะกับเกมนอกบ้านชนะแค่เกมเดียวเสมอไป1แล้วก็แพ้ถึง3นะ2นัดล่าสุดก็พ่ายท่าแพ้นะคะทั้ง2นัดกันด้วยค่ะแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะคะพวกเขามาในระบบ 3-4-2-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นทางด้านนะ เจ้าบ้านนะคะอย่างเลสเตอร์ซิตี้ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคานะคะมาต่อค่ะที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะ-5น้ำได้ไหลนะคะลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอนะคะ-10ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.53 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 2.24 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.53 แบบนี้โอกาสนะที่ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนนะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างวูฟแฮมตันค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้เปิดไปที่เรทราคา 2.47 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.66 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา 2.47 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ามีความเป็นไปได้นะส่วนนะคะทางด้านเรทราคาเสมอนะคะณตอนนี้ที่เขาเปิดมานะเขาก็เปิดมาที่นะเรทราคา 3.00 3.30 ถ้าเรานะจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเรทราคาเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 3.59 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 3.30 แบบนี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้นะ แต่ยังไงแล้วก่อนเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะ คู่ที่ 2 ค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ ยังไงเกมนี้อาจจะออกมาเป็นบอล3หน้า ราคาบอลที่มีโอกาสที่จะชนะเสมอแล้วก็แพ้ ถ้าในเมื่อมันจะออกมาเป็นบอล3หน้า ราคาบอลกันจริงๆ ยังไงอิงดาวขอเห็นต่าง เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะ ทีมเยือนค่ะอย่างวูฟแฮมตันเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันเลยดีกว่านะว่า 2 คู่ที่วันนี้อิงดาวนะคะ คัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะที่เด็ดนะคะ ส่วนบอลนอกนะอิงดาวนะคะ หยิบยกมาฝากให้นะคะ มีคู่ไหนกันบ้างค่ะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 นะคู่แรกค่ะอิงดาวนะก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่นะคะทางด้านนะเจ้าบ้านนะคะอย่างเอเวอร์ตันค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคา 1 ลูกแล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกคู่ที่ 2 อิงดาวนะขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวนะจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ด สวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงเลยละกันค่ะนี้เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะทัศนะบอลนะคะที่วันนี้อิงดาวค่ะมาฝากให้เป็นเพียง1แนวทาง1การตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวนะจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ ก่อนมันเตะยังไงเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะสมาชิก FC ท่านใดที่สนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดบอกต่อหรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม VIP ด้วยในกลุ่ม VIP ก็จะจัดตัวเน้นๆเต็งๆให้อย่างแน่นอนถ้าอยากรู้ผลประกอบการไปดูทางหน้าช่องชุมชนได้เลยเดี๋ยวอิงดาวมีลงไว้ให้อย่างแน่นอนว่าผลประกอบการเมื่อคืนนี้ที่อิงดาวจัดไว้ให้นะคะเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณนะสำหรับสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ